สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็ได้นำหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงคลิปให้กับสมาชิก ท่านผู้ชมที่แหล่งหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาจับคู่ชุดสามตัวสองตัวบนและสองตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการซื้อสลากหวยฮานอย ทั้งสามฮานอยครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสรุปเลขเด่น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่สามตัวสองตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP เท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกหกสองแปดเลขท้ายสองตัวบนสองแปดเลขท้ายสองตัวล่างสองศูนย์ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกเจ็ดเจ็ดหกเลขท้ายสองตัวบนเจ็ดหกเลขท้ายสองตัวล่างสี่สามและผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกหนึ่งเก้าสี่เลขท้ายสองตัวบนเก้าสี่เลขท้ายสองตัวล่างหนึ่งสี่นี้คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP งวดประจำ วันที่ สิบสาม กันยายนนะครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกันครับจากการนำเลขท้าย สามตัวบนของหวยฮานอยปกติซึ่งออกเจ็ดเจ็ดหกครับมาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่นแต่ละหลักครับหลักร้อยครับ นำเลขสามนำเลขเจ็ดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวคำนวณได้มีหนึ่ง สาม หก แปดครับหนึ่ง สาม หก แปดหลักสิบครับ นำเลขหกคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวมีสี่ ห้า เก้า ศูนย์ครับสี่ ห้า เก้า ศูนย์และหลักหน่วยครับ นำเลขหกคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวมีหนึ่ง สาม หก แปดครับหนึ่ง สาม หก แปดนี้คือเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำวันที่สิบสี่กันยายนครับมาดูการจับคู่ ชุดสองตัวบนครับผมนำหลักสิบ สี่ตัว สี่ ห้า เก้า ศูนย์จับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัว หนึ่ง สาม หก แปดจะได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับสี่วางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ หก สี่ แปด ห้าวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้า แปด เก้าวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า หก เก้า แปด ศูนย์วางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัว เอ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ แปดรวมทั้งหมดในชุดสองตัวบนสิบหกชุดด้วยกันครับมาลุ้นครับสิบหกชุดนี้จะมาตามสูตรไหมครับส่วนชุดเด่นครับ ผมจะสรุปชุดเด่นตัดจากสิบหกชุดให้สมาชิกดูนะครับมาดูหลักสิบครับสี่ตัว สี่ ห้า เก้า ศูนย์ครับผมดึงเลขสี่ครับดึงเลขสี่ดึงเลขเก้าวางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับหนึ่ง สาม หก แปดครับหนึ่ง สาม หก แปดดึงเลขหนึ่งนะครับดึงเลขหนึ่งดึงเลขหก สองตัววางหลักหน่วยครับผมนำหลักสิบ สองตัวสี่และเก้าจับคู่กับหลักหน่วยสองตัวหนึ่งและหก จะได้ชุดเด่นสองตัวบนนะครับจากทั้งหมดสิบหกชุดจะได้ชุดเด่นที่สรุปจับคู่ไว้ก็จะมีสี่ หนึ่ง สี่ หก เก้า หนึ่ง เก้า หก สี่ชุดครับสี่ หนึ่ง สี่ หก เก้า หนึ่งและเก้า หก สี่ชุดนี่คือชุดเด่นสองตัวบนหวยฮานอยในงวดวันที่สิบสี่ครับ ส่วนในชุดสามตัวบนครับในชุดสามตัวบนมาดูด้านหลักร้อยครับหลักร้อยสี่ตัวครับหนึ่ง สาม หก แปดครับหนึ่ง สาม หก แปด ผมดึงเลขสามครับดึงเลขสามดึงเลขแปดวางหลักร้อยครับนำมาจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดสี่ หนึ่ง สี่ หก เก้า หนึ่งและเก้า หก จะได้ชุดสามตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับในชุดสามตัวบนหวยฮานอย ที่สรุปจับคู่ไว้ครับสามวางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดจะได้สาม สี่ หนึ่ง สาม สี่ หก สาม เก้า หนึ่ง สาม เก้า หก แปดวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดได้แปด สี่ หนึ่ง แปด สี่ หก แปด เก้า หนึ่ง แปด เก้า หกทั้งหมดแปดชุดครับ ในชุดสามตัวบนทั้งหมดแปดชุดนะครับผมจะสรุปชุดเน้นและชุดรองในชุดสองตัวบนและสามตัวบนให้สมาชิกดูครับในชุดสองตัวบนสี่ชุดครับเด่นสี่ชุดสี่ หนึ่ง สี่ หก เก้า หนึ่งและเก้า หกครับชุดเน้นครับผมเน้นไปที่สี่ หนึ่งครับเน้นไปที่สี่ หนึ่งชุดรองไปที่เก้า หกครับรองเก้า หกนะครับเด่นเน้นสี่ หนึ่งรองเก้า หกส่วนในชุด สามตัวบนแปดชุดนะครับทั้งหมดแปดชุดชุดเด่นเน้นไปที่แปด สี่ หนึ่งครับเน้นไปที่แปด สี่ หนึ่งครับชุดรองครับไปที่ สาม เก้า หก ครับรองสาม เก้า หกเน้นแปด สี่ หนึ่งรองสาม เก้า หกนี่คือชุดเด่นสามตัวบนนะครับสองตัวบน เด่นได้รองหวยฮานอยครับมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับสูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับมาดูเลขท้ายสองตัวล่างกันต่อครับเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดวันที่ สิบสาม กันยายนครับออกสี่สามครับงวดล่าสุดครับออกสี่สามหลักสิบครับผมนำเลขสี่คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบในงวดวันที่สิบสี่นะครับได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวมีสอง สี่ เจ็ด เก้าครับสอง สี่ เจ็ด เก้าหลักหน่วยครับนำเลขสามคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวมีสาม ห้า แปด ศูนย์ครับสาม ห้า แปด ศูนย์หลักสิบ สี่ตัวสอง สี่ เจ็ด เก้าครับดึงเลขสองครับดึงเลขสองดึงเลขเจ็ดวางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับสาม ห้า แปด ศูนย์ครับสาม ห้า แปด ศูนย์ดึงเลขห้าครับดึงเลขห้าและดึงเลขศูนย์วางหลักหน่วยครับผมนำหลักสิบ สองตัวสองและเจ็ดจับคู่กับหลักหน่วยสองตัวห้าและศูนย์ในชุดเด่นสองตัวล่างหวยฮานอยครับที่สรุปจากผู้ไว้มีสอง ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์นะครับสอง ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ชุดครับในสี่ชุดนี้ครับชุดเด่นเน้นไปที่เจ็ดห้านะครับเน้นไปที่เจ็ดห้าชุดรองไปที่สองห้าครับรองสองห้าเน้นเจ็ดห้ารองสองห้าครับนี่คือเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยครับ มาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP สูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ มาสรุปหวยฮานอยเลขเด่นนะครับพิเศษปกติและ VIP ในงวดวันที่สิบสี่กันยายนครับเลขสูตรที่ผมได้คำนวณเลขเด่นจับคู่ในชุดสองตัว บนสองตัวล่างไว้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับ สี่ หนึ่ง สี่ หก เก้า หนึ่ง เก้า หก สอง ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด ห้า และเจ็ด ศูนย์ทั้งหมดแปดชุด ในแปดชุดนี้เป็นชุดสองตัวครับมาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตัวล่างและมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับมาลุ้นครับในแปดชุดนี้จะมาที่ฮานอย บนฮานอยพิเศษปกติหรือ VIP บนหรือล่างก็ต้องมาลุ้นครับนี่คือข้อมูลชุดสองตัวครับมาดูชุดเน้นสามตัวบนครับสามตัวบนเน้นไปที่แปด สี่ หนึ่งครับเน้นแปด สี่ หนึ่ง สองตัวบนเน้นสี่ หนึ่งนะครับสองตัวล่างเน้นเจ็ด ห้าครับนี่คือชุดเน้นครับส่วนชุดรองครับสามตัวบนรองสาม เก้า หกครับรองสาม เก้า หก สองตัวบนรองเก้า หกครับสองตัวบนรองเก้า หก สองตัวล่างรองสอง ห้าครับรองสอง ห้านี่คือชุดเน้นและชุดรองในชุดสามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างครับส่วนเลขวิ่งครับมาดูเลขวิ่งครับวิ่งบนเน้นเลขแปดวิ่งล่างเน้นเลขห้าครับบนแปด ล่างห้าครับนี่คือเลขวิ่งครับ ในชุดเน้นชุดรอง สอง ตัวบน สอง ตัวล่างพร้อมทั้งเลขวิ่งครับก็จะมี สี่ หนึ่ง เจ็ด ห้า เก้า หก สอง ห้า เลขวิ่งบนล่างจับคู่กัน แปด ห้า ห้า แปด เป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สิบสี่ กันยายนครับนี่คือข้อมูลแนวทางเลขเด่นนะครับเป็นเลขสูตรคำนวณครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจครับตัวเลขที่ได้นำลงคลิปสมาชิกดูเป็นแนวทางนี้เป็นเลขสูตรคำนวณตามสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะครับสูตรนี้จะเดินหน้าต่อหรือไม่ต้องลุ้นกันในงวดวันที่ สิบสี่ กันยายนครับขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยนะครับทั้งสามฮานอยฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงคลิปให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ